สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคาควายอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม ครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่5เดือนเมษายน 2565 ตรงกับวันอังคารนะครับ พี่น้องตลาดทุกวันอังคารนะครับมื้อนี้ก็งัวควายหลายคือเก่านะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็ควายหลายคือเก่านะครับ ครับเดี๋ยว ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้อ้ายทิตนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจเพื่อจะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮารับชมกันอีก ครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งราคาควายว่ามันสิแพงสิถูกส่ำใดเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ แม่แรกกันเลยครับพี่น้องตัวงามๆให้พี่น้องเฮารับชมเป็นแม่นางนะครับ อันนี้มัน เจ้าของอยู่ไสเนาะครับนี่
ว่าสิลงไล่ลงโทรศัพท์
เจ้าของอยู่ไสเนาะ ของอ้ายบ่ครับ อัน
26ครับ
แม่นี่เท่าไหร่ก็26 26 20,000หรือ
260,000ครับ
260,000อ๋อ260,000บ่ครับ
เก้าจะเล่นครับ
ครับอ๋อลูกเก้าเจริญ มีใบเนาะ มีใบมีหลอดลูกเก้าเจริญนะครับเบิ่ง แข้งขาดีครับประเดิมแรกนะครับแม่แรกเลยครับ ลูกเก้าเจริญนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ครับ ครับ อันนี้ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
135บวกครับ
135บวกเนาะ ครับเบิ่งหัวหนวกหัวโนนดีครับพี่น้อง
137เลยว่า
ครับอ๋อ135เนาะ ครับเบิ่งลำตัวดีครับแม่นี่ เบิ่งท้ายนะครับพี่น้อง ท้ายใหญ่นะครับโคนหางใหญ่ดีครับพี่น้อง ครับเบิ่งสวยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
087
087
866
866
4233
4233บ่ครับ ครับ ควายเฮาไม่ใส่ครับนี่
นนสัง
โน่นสังเนาะครับมาจากตัวครับ
มาสองตัวครับ
ครับแม่อีกแม่หนึ่งแม่นบ่ครับนี่ ครับแม่นี่เพิ่น บิ๊กอุทัยเนาะ อ๋อครับสูงหลายปานใดครับแม่นี่ สูง130นะครับเขาเปิดราคาเท่าไหร่ครับ 13,300,000เนาะเพิ่นได้จักปีแล้วครับแม่นี่ ปีหนึ่งเดือนเนาะ ครับ อ๋อครับเบิ่งอัตลักษณ์ดีนะครับแม่นี่ มีใบคือกันบ่ครับนี่มีใบนะครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งน้ำอ้ายเพิ่นนะครับ งามครับแม่นี่ครับ สองแม่นะครับไม่เบิ่งมาชมเอานะครับ ครับ ครับสนใจก็โทรมาหาอ้าย ซื้อว่างใดครับ ซื้อบอเนาะ ครับอยู่โน่นสังบ่ครับ อยู่โน่นสังนะครับมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องงามครับ ครับส่งฮอดบ้านมีรถรับส่งเนาะครับ แม่นี่เพิ่นได้จักปีแล้วเหรอ
แม่นี่ปี8
แม่
8 9 เดือน
ปี 8-9 เดือนแล้วเนาะครับครับ ครับมันหมานเด้ออ้ายเด้อขอบคุณหลายๆครับ ครับไปชมตัวต่อไปนะครับพี่น้อง เอามาจากตัวพ่อ
เอามาแม่ลูกนี่นะครับ
เอามาแม่ลูกคมนี่
ห้อง120,000
120,000เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเป็นลูกมันเป็นตัวผู้บ่พ่อ
ครับผม
เนาะครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกที่ใดล่ะครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ
ที่สามในท้อง
ที่สามในท้องผสมแล้วมันบ่พ่อ
ผสมแล้วผสมบ้านนี่ผสมราคาพันนี่
ผสมกับ
ราคาพันครับ
ราคาพันเนาะ
ครับ
ได้จักเดือนแล้วพ่อในท้องเพิ่น
โอ้ย4 เดือนแล้ว
ได้4 เดือนแล้วเนาะแม่เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
136
136เนาะครับ เปิดอยู่ที่
12
120,000 บาทเนาะพ่อเนาะเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
065
065
269
269
1672
1672เนาะพ่อ
ครับ2 ไร่ 2 ล้านฟาร์ม
อ๋อ พ่อน้อยบ่ครับ
ครับ
พ่อน้อยเนาะอยู่บ้าน
ยางหลวง
ย่างหลวงเนาะพ่อเนาะ ครับเอามาสองตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แม่ลูกเนาะครับมาเบิ่งมาชมเอาน้ำพ่อนะครับ
เบื้องหน้าเบื้องหน้าท้ายหน้า
ครับมาเบิ่งครับ
ช่องยังครับ
ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ครับเบิ่งหน้าตานะครับ สวยนะครับแม่นี่ครับ ดูดีนะครับเบิ่ง ซองดีนะครับพี่น้องครับเบิ่งลำโตดีแม่นี่เปิดหนึ่ง เปิดสองได้สามในท้องนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งมาชมเอาน้ำพ่อนะครับ ครับงามเลยครับเปิดสอง แม่ลูกนะครับ ครับเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องครับลำตัวดีนะครับ ครับ ครับมันหมันเด้อพ่อเด้อครับ ขอบคุณหลายๆพ่อ โอ้ครับมาเบิ่ง ควายดอนนะครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งควายดอน ลูกเด็ดตัวดอนนะครับ ของไผครับนี่ครับพ่อ นี่ของไผเนาะ
ของผมนี่ครับ
อ๋อครับ ตัวนี้โคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้90ครับ
90เป็นลูกตัวดอนเนาะ
ลูกมังกรขาว
อ๋อมังกรขาวมีใบเนาะ
มีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดนะครับเพิ่นได้จักเดือนละครับลูก
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าเป็น แม่เพิ่นดำแต่ว่าลูกเพิ่นเป็นตัวดอนเนาะ
แม่นครับ
ครับ เปิดยุคที่90,000เนาะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
แม่น 088
088
941
941
9913
9913เนาะ
แม่นครับ
อ้ายซื้อว่างไดครับ
ห้อยสมบูรณ์ครับ
ห้อยสมบูรณ์อยู่บ้านใดครับ
อยู่ภูเวียงครับ
อยู่ภูเวียงเนาะเฮามาจากตัวครับ
แม่น มา แม่ลูกกับสองแม่นางนี่ครับ
อ๋อกับสองแม่นางนี่เนาะ
แม่ลูกนี่ครับแม่น
กับแม่ลูกนะครับเป็นลูกตัวดอนนะเปิดที่อยู่ที่90เนาะ
แม่นครับ
ครับผู้ใดเห็นแล้วก็
ต่อรองกันได้คุยได้ครับ
จังคุยกันได้เนาะครับอยู่ภูเวียง
แม่นครับอยู่ภูเวียง
ครับนี่แม่นี่เท่าไหร่ครับนี่แม่นี่
แม่นี่ว่า60ครับ
60เนาะเป็นแม่นางจักปีแล้วครับนี่
แม่นาง ปี7 เดือน
ปี7 เดือนเนาะครับ ครับ ครับ
ปี7 เดือน
ครับเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
ครับไว้กลมไหมครับครับลูกกลม
ตัวนี้เป็นลูกกลมมั้ครับนี่ เป็นลูกกลมเนาะครับเนาะเป็นตัวแม่นะครับเปิดอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ
60
60นะครับ อีกแม่นี่กับแม่นบ่ครับนี่ แม่นี่เท่าไหร่ครับนี่ แม่นี่55เนาะ ลูกกลมคือกันเนาะ เพิ่นได้จักปีแล้วครับแม่นี่
3 เดือนเดี๋ยวตัวนี้
ปี3 เดือนเนาะ ครับ
4 เดือนนี่ครับเขาจะได้น้องไหม
ครับ ครับ
น้องได้เดือนว่า2 เดือน3 เดือนนี่แหละ
มาเบิ่งมาชมน้ำอายเนาะ
ครับ
อยู่ภูเวียงมันบ่ครับ
แม่นครับอยู่ภูเวียงครับ
ครับมันหมานเด้ออายเด้อขอบคุณหลายๆครับ ต่อไปนะครับพี่น้องมาเบิ่งแม่งามๆให้พี่น้องเฮา เบิ่งนะครับ ครับสวัสดีพ่อกันอีกแล้วเนาะ เอามาจากตัวครับพ่อ
มาสามโตครับ
3 ตัวเนาะ แม่นี่นี่ เพิ่นสูงหลายปานใดครับพ่อ
140บวก
140เนาะครับในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
ครับครับนี่แหละครับ
ทับกับพ่อพันธุ์ใดไว้
ครับเก้าเจริญครับ
เก้าเจริญ
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดได้จักเดือนแล้วพ่อ
3 เดือนครึ่ง
3 เดือนครึ่งเนาะ ครับ เบิ่งลำโตเพิ่นนะครับพี่น้อง ครับสวยดำดีนะครับ เปิดราคาหลายปานใดพ่อ
15
1550,000 บาทเนาะ
ครับ
ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
0652
0652
677
677
912
912เนาะ
พ่อแม็กบ้านผือครับ
พ่อแม่บ้านผือคือเก่านะครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับ ถ่ายดีลำโตดีนะครับพี่น้อง ครับแม่นี่เปิดเท่าใดครับ พ่อ
แม่นี่เปิดไว้12ครับ
เปิดไว้ 10
แม่นางม่าน
แม่นางม่านแหละเนาะ
ครับ
กับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
ครับ ปังครับ
ทับปังแปดริ้ว
โอ้ทับเจ้าสั้นทับเจ้าสั้น
อ๋อเจ้าสั้นเนาะเจ้าสั้นสารเนาะครับเนาะ
นี่เอกสารครับ
มีเอกสารนะครับพี่น้องนี่ครับ เจ้าสั้นเนาะเจ้าสั้น
ครับทับเจ้าสั้นเลยครับ
กับเจ้าสั้นได้จักเดือนแล้วก็พอ
ครับเดือน5-6 เดือนแล้วครับ
ได้ 5-6 เดือนแล้วเนาะรับ
ครับผมชัดเจนแล้วประกันท้องไงครับ
ประกัน ท้องเนาะครับ
ครับผม
ครับเบื้องหน้าตาสวยดีนะครับ เป็นแม่นางท้องแรกบ่พ่อ
ท้องแรกครับท้องแรก
ถ่ายนะครับพี่น้อง ถ่ายเบิ่งถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่ง ถ่ายดีนะครับพี่น้องครับ ถ่ายสวยนะครับ แข้งขาดี แข้งขาดีเนาะพ่อเนาะ
แขนขาก็ดีครับ
ครับสูงหลายเป็นไดครับพ่อ
ก็สิประมาณ130กว่าแหละครับผมบ่วัด
ร้อย ครับ
บ่ได้วัดจักเกีย
โทรเบอร์ใดพ่อ
080
080
151
151
3719
3719อยู่ใส่ครับผม
ขอนแก่นครับ
อยู่ขอน
น้อยห้อยน้อยครับ
แก่นอยู่ขอนแก่นเนาะ
ซ้ำสูงครับ
ซ้ำสูงเนาะครับเนาะห้อยน้อยเนาะ
ครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อครับมันหมานครับ
ครับ ครับสมพรปากครับ
ครับ ครับมาชมตัวอีกต่อไปนะครับ แม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
75ครับ
75เพิ่นเป็นอายุเพิ่นได้ปีแล้วครับนี่
17 เดือนนะครับ
17 เดือนเนาะได้17 เดือนนะครับแข้งขาดีนะครับ ครับเมืองไทยนะครับ
ความสูงกับ137ครับ
137เนาะครับเมืองไทยเพิ่นนะครับ ครับแข้งขาดีนะครับ ครับ เมืองนาเพิ่นนะครับนาดีนาสวย ครับนาสวยนางามดีนะครับ ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
099
099
412
412
5419ครับ
5419ซื้อว่างใดครับ
คือแอดครับ
แอดอยู่อำเภอใดครับ
บ้านผือครับผม
บ้านผือเนาะ ครับ ครับงามๆได้ครับแม่เนี่ยครับสนใจก็ติดต่อ เข้ามาเนาะครับเนาะครับเนาะ ครับมันหมานเด้อครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ
กล้วยไหม
ครับชมตัวต่อไปนะครับ แล้วแม่น้อยนี่เท่าไหร่ครับนี่แม่นางน้อย
55,000ครับ
55,000เนาะอายุเพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่แม่
อันกล้วย9 เดือนครับ
9 เดือนเพิ่นเป็นสายใดครับนี่
สายกล้วยน้องบัวครับ
กล้วยน้องบัวเนาะ
ครับ
ครับกล้วยน้องบัวนะครับลำโตดี ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
089
089
660
660
8820ครับ
8820เนาะ
ครับ
ครับ กล้วยเฮาอยู่ไสครับ
มันถือครับ
บ้านผือคือกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับมันหมานเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
มาเบิ่งแม่งามอีกจักโตเนาะครับ
ฮะ
พ่อ เปิดอยู่ที่57เนาะ
ครับเปิด
57เพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูงประมาณ135นี่แหละครับ
135เนาะเพิ่นมีท้องอีกแล้วบ่พ่อ
ทับกล้วยดอนไว้2 เดือนทับตัว
ทับควายดอนไว้2 เดือน2
ครับตัวครับ
ทับโตเนาะ ครับแข้งขาดีนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับพ่อ เบอร์โทรเบอร์ใดเนาะ
061ครับ
061
1718
1718
160
160
ครับพ่อสมัยบ้านกุธาตุเด้อ
พุทธาตุเนาะ
ครับน้องนาคำพุ่นละ
ครับมาเบิ่ง ครับต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ครับลำตัวดีนะครับ
หน้าตาดี
เนาะ ครับหน้าตาดีครับเปิดเท่าใดครับนี่แม่นี่ครับนี่ ของพ่อป่ะ
บ่
อ๋อครับบ่แม่นเนาะ ครับเอาครับตัวต่อไปนะครับไปเบิ่ง
นี่ครับแม่ผีจักแม่น
ครับแม่ใดครับ แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับนี่
14ครับ
14นะ
ครับ
เพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่น
136ครับ
136
ครับ
เพิ่นมีลูกอีกตัวหนึ่งบ่ครับ
นะครับลูก
มีลูกบ่ ลูกเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับลูกเก่าเจริญมีใบพร้อมครับ
อ๋อลูกเก่าเจริญมีใบเนาะเป็นตัวแม่เนาะครับ
ครับมีใบพร้อมอยู่ในท้องกระทับเก่าเจริญนี่แหละครับ
อ๋อทับเก่าเจริญอีกได้จักเดือนแล้วครับลูก
ผ่านรอบพอดีครับ
ผ่านรอบแล้วเนาะครับลูกเก่าเจริญนี่ครับมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครบทั้งสองใบสองหลอดนะครับ
ครับเปิด ครบทั้งสองเนาะครับนี่ครับ
ครับ
เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่นเนี่ย
ลูกประมาณนั่น5 เดือนนี่ครับ
ได้5 เดือนแล้วเนาะครับ
ครับ 4-5 เดือนนี่
เปิ ดสองได้สามในท้องบ่ครับ
ครับ
ครับอยู่บ้านใดครับเนี่ย
อยู่โนนสังครับ
อยู่โน่นสังเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
097ครับ
097
971
971
0919ครับ
0919เนาะ
ครับ
ครับ ซื้อว่างใดครับ
ห้อยพรครับ
ห้อยพรเนาะครับเนาะมันหมัน
ลูกเขาเจริญครับ
ครับลูกครับ
เพิ่นให้ลูกดีแต่ว่าแม่เพิ่นอยากตกหญ้าจากน้อย
ครับขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยเนาะครับเอาไปกินยากันนะครับพี่น้องครับมันหมันเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
ไปเบิ่งอีกนะครับพี่น้องเบิ่งแม่งามๆทรงงามอยู่ครับ แม่นี่ ของไผ่น้อนี่ครับนี่ครับแม่นี่
ครับนี่แหละผมนี่แหละครับ
อ๋อครับ ครับมัน แม่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิด แสนเอ็ดครับเปิด
ตัวเดียวนี่มันบ่ครับ
แมนครับ
แม่เดียวนี่เนาะ
ท้องแล้วเด้
ท้องกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
สร้างอุดรครับ
สร้างอุดร ผ่านรอบแล้วบ่ครับ อ๋อมีใบเนาะครับเอาเปิดออกไหมพี่น้องเขาเบิ่งด้วยล่ะครับ ครับมีใบนะครับพี่น้องครับ
สร้างอุดร
สร้างอุดรนะครับนะครับ ครับ นี่นะครับ ผสม วันที่8พฤศจิกายน64เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เอาเบอร์โทรไหม
เบอร์โทรเจ้า
ครับ
082
082
1161
1161
328
328เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อยู่บ้านใดครับเนี่ย
อยู่เล่าว่าครับ
อ๋อครับ
ตำบลชะแล
ครับมันหมานได้พ่อเด้อ
คร
ขอบัคุณหลายๆครับ
บ ครับ
ครับไปเบิ่งต่อตัวต่อไปนะครับพี่น้อง ครับมาชมโคมแม่ลูกอีกเนาะ
ครับ
เปิดไลฟ์บันไดครับไอ้
เปิดไว้90,000ครับ
90,000นะครับนี่ลูกเพิ่นบ่ครับนี่
ครับลูกเพิ่นละครับเนี่ย
มัน พ่อใดครับนี่
อันผมซื้อเพิ่นมานะครับ
อ๋อ บ่รู้จักพ่อมันบ่ครับ
อันเขาเจ้าว่าทับแล้วแต่ผมกับบ่ประกันให้นะครับเขาเจ้าว่าผมก็ซื้อเพิ่นมา
อ๋อ เพิ่นต่อรองกันอยู่นะครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นคุยกัน ครับเอาสูงหลายปานใดครับแม่นี่
บ่ได้วัดมาไหมครับน่าจะ 130ขึ้นอยู่แล้วครับ
อ๋อบ่ได้วัด อ๋อแต่ว่าแม่เพิ่นมีท้องอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
ครับเพิ่นวางสั่นเด้เจ้าของเก่าเพิ่น
เปิดเท่าใดครับนี่
เปิดไว้90ครับ
90นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
094
094
296
296
1 3ตัว
11เนาะ
ครับ7ครับ
117เนาะ
1 3ตัวแล้วก็7ครับ
อยู่บ้านใดครับนี่
อยู่อำเภอประจักษ์ครับอยู่อุดรครับ
อ๋ออยู่เพื่อประจักษ์อยู่อุดรเนาะ
ครับ
ครับมันหมานนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ มาแม่งามๆนะครับ มาเบิ่งแม่งามๆนี่ เปิดหลายปานใดครับนี่ครับ เปิดหลายปานใดครับนี่
เปิด270,000ครับแม่ลูกครับ 270,000ครับ
สองบ่ 270,000นะครับ สูงหลายปานใดครับแม่นี่
140ครับ
140นะครับเบิ่งท้ายรอบ ตัวให้พี่น้องลูกเพิ่นเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เพิ่นเป็นพ่อพันธุ์ใดครับ
ลูกเพชรอีสานครับ
ลูกเพชรอีสานมีใบเนาะ
ครับ
มีใบนะครับพี่น้องเปิด2เลย3นะครับเบิ่งงามนะครับลำตัวดีครับ ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
082ครับ
082
750ครับ
750
4007ครับ
4007เนาะ
ครับ
ครับอยู่บ้านใดครับ
อยู่ภูเขียวครับ
อยู่ภูเขียวเนาะครับมันหมานนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ ครับลำตัวดีนะครับ เบิ่งลูกเพิ่นนะครับลูกงาม สวยนะครับพี่น้อง ลูกงามท่ายดีนะครับ ครับมันลำตัวดีนะครับเปิดแม่ลูก นะครับ
เนี่ยท้ายตัวเนี่ย
อ๋อตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิด60ครับ บ่60,000ซื้อนี่
อ๋อ60,000เนาะ
ครับ
เพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่นี่
ประมาณ134 35
134บ่ครับ ครับเป็นแม่นาง
ครับแม่นาง
เพิ่นได้จักปีแล้วครับแม่ตัวนี้
ประมาณปี8 เดือน
ปี8 เดือนเนาะครับปี8 เดือนเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
098
098
412
412
5549
5549เนาะเอามาจากตัวครับ
ครับ มาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งลำตัวดีนะครับเป็นแม่นาง ครับ
ตกน้ำเลี้ยงแหน่จังหน่อย
ครับ ตกน้ำเลี้ยงน้อยนึงนะครับ มันหมานนะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ ไอ้ทิศเกษตรทฤษฎีใหม่
โอ้
<laughs> เปิดหลายปานใดครับเนี่ยแม่นี่ครับ
90,000ครับ
90,000เนาะเป็น แม่นางบ่ครับ
แม่นางครับ
เป็นแม่นางท้องมีท้องอยู่หรือบ่ครับ
ครับครับธนาคารครับ
ทับกับพ่อใดไว้
เคยเผือกนะครับ
ข้วยเผือกเนาะ
ครับน้องไซของเขาดิน
ครับน้องชายเขาดินเนาะ ครับสูงหลายปานใดครับแม่นี่
140ครับ
140เนาะ
ครับ
ครับ เปิดอยู่ที่90,000บ่ครับ
ครับ
เปิด90,000เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
092
092
605
605
4678ครับ
4678เนาะ
ครับผม
เฮาอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอศรีบุญเรืองครับอยู่โนนงามครับโนนงามโคกรามครับ
อ๋ อโนนงาม ครับอยู่อำเภอศรีบุญเรียงเฮานี่เนาะ
ครับผม
ครับครับมันหมานเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับมาเบิ่งแม่สาวงามๆนะครับเปิดไลฟ์วันไหนครับ
9ครับ
อันไหน
290,000
290,000เนาะ ครับเป็นพ่อใดครับนี่แม่นี่
ดาวเหนือครับ
ฮะ
ดาวเหนือ
ดาวเหนือเนาะลูกสาวดาวเหนือเนาะครับพี่น้อง
ครับ
ครับสูงหลายปานใดครับแม่นี่
140ครับ
140เนาะครับเนาะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
098
098
149
149
9214
9214เนาะ คุยเฮาอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรครับผม
อ๋ออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรเนาะครับ ครับก็ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ได้ครับ
เบิ่งท้ายเบิ่งลำโตนะครับพี่น้อง ครับเบิ่ง ท้ายสวยดีนะครับพี่น้องครับ งามนะครับ ครับ สวัสดีครับนี่มาเบิ่งแม่สาวงามๆนะครับ
ครับผม
ครับเปิดไลฟ์บันไดครับไอ้
เปิดไป55,000ครับ
55,000เนาะ
ครับผม
อ๋อเป็นแม่นาง
แม่นางน้อยครับ
ครับสูงหลายบันไดครับแม่นี่
ผมไม่ได้วัดนะครับ
อ๋อบริวัติมาเนาะเพิ่นได้ยักปีแล้วครับนี่
ได้ ปีเดือนหนึ่งพอดีครับ
อ๋อครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
088ครับ
088
720
720
8713ครับ
8713เฮาคุ้ยเฮาอยู่ไสครับ
อยู่ผู้เขียวครับผม
อยู่ภูเขียวเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับ โคมแม่ลูกนะครับมาเบิ่งโคมแม่ลูกอีก โคม แม่ลูกอีกโคมนะครับ แต่ของเพิ่นอยู่ไสน้อนี่ครับเนี่ย
จ้า
แม่นี่ เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้14,500จ้า
เปิดไป14,500เนาะ
จ้า
ลูกเป็นตัวผู้บ่ครับเนี่ย
แม่นจ้า
อ๋อครับ
แม่มันทับอีกแล้วจ้า
ทับก็พ่อได้ไปครับ
ทับจับจ้า นี่เด้มีใบมีหลอดได้ 4 เดือนกับ2
ทับ อ๋อทั
มื้อจ้า
บจรปัดเนาะ
จ้า
จับจรปัดนะครับ
จับตลบัด
ครับอยู่เจ้าขุนพล ถวยจับจรปัดเนาะ
จ้า
ครับได้จักเดือนแล้วก็
ได้4 เดือนกับ2 มื้อจ้า
ครับเปิดแม่ลูกเนาะครับเนาะ
จ้า
ในท้องอีกเนาะครับเปิด2ได้3เปิด14มาครับ
14,500จ้า ต่อรองได้จ้า
14,500 ต่อรองได้เนาะ
แม่นจ้า
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
083จ้า
083
360
360
5068จ้า
5068เนาะ
ห้อยยะจ้ะ
ห้อยยะเนาะอยู่อำเภอ
ห้อยยะชุมแพจ้า
ชุมแพนะครับเนาะมันหมานนะครับเด้อ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ ครับเอามาชมแม่นางงามๆอยู่จากตัวนะครับ เปิดหลายปานใดครับ
ว่าไว้65
65เนาะ เป็นแม่นางบ่ครับ
แม่นางครับแม่นาง
ได้จักปีแล้วครับ
ปีกว่าๆนี่ล่ะ
เป็นพ่อพันธุ์ใดครับนี่แม่ตัว
ซื้อเพิ่นมาคือกัน
อ๋อซื้อเพิ่นมาคือกันเนาะ
ซื้อเพิ่นมาคือกันจักลูกตัวใดมันบ่มีใบ
ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เบอร์โทร0907ครับ
0907
653
653
713
713เนาะ
ครับ
อยู่อำเภอใดครับ
อยู่สีชมพูครับ
ครับมันหมานนะครับเด้อ
ครับครับครับผม
แม่ลูกนะครับพี่น้องปิดท้ายรายการนะครับเปิดหลายปานใดครับโคมนี่แม่
ค่ะ อันนี้201,000พี่
201,000เนาะ
ค่ะ ลูกเก้าเจริญเด้อค่ะ
ลูกเก่าเจริญมีใบเนาะ มี
อันนี้บ่มีใบมันนั่นไปลูกสาวเอาไว้ตำมันที่นี่หมาหน่อยเพิ่นเลยยองแม่ไอ้
อ๋อมาหน่อยยอง
มุนอุ้ยปุ้ยเลย
เบิ่งรัดอัตลักษณ์เอาเนาะ
ล่มโตรถพี่
ครับ เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่นนี่
อันนี้ได้5 เดือนกว่าค่ะ
ลูกสาวเก่าเจริญเนาะ
จ้า
ครับในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่
แม่เพิ่นตันเป็นอันนั้นแล้วล่ะแต่ว่าฉันว่าท่านได้ทับญาติลูกเพิ่นโสดไหมพี่
อ๋อครับ
ค่ะ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
สูง138บวกนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ เบิ่งอัตลักษณ์นะครับเปิดโคมแม่ลูกนะครับ
จ้า ค่ะ
มาเบิ่งเอามาชมเอานะครับพี่น้องครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ค่ะ 082ค่ะ
082
ค่ะ585
585
9073ค่ะ
9073 อยู่บ้านใดครับ
เออ อยู่ขอนแก่นบ้านดอนเงินค่ะ
อยู่ขอนแก่นอยู่บ้านดอนเงินเนาะ
ค่ะ
ครับเปิดอยู่ที่
201,000ค่ะ
201,000ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้อ้าย
ครับ
โอ้ขอบ
ครับมาเบิ่งมาชมเอานะครับพี่น้อง
อ่า
ครับต่อรองได้นะครับ
อ่า
ครับครับมันหมันนะครับเด้อ
โอ้ยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้าจ้า
ครับ ครับ
ขายดีขายหมานเด้อ
ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
จ้า
ช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง